สู ฝนตกขนาดเลยเนาะ
เออ
สูไปนอนบ่
ฮะ
ไปเข้าห้องนอน
มันเจ๊าอยู่สู
โอ้ย เจ๊าตี้ไหนหั้นสู ไป
มันเมื่อวันอยู่ บ่นอนแต่บ่ใค่หลับเตื้อ
อันไหนหม้อ
เออ
อันเดี๋ยวเข้าไปเน่อ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวเข้าไปนอนก่อน ใค่หลับ เฮ้ย เย็นดีอะ ไปลืมเน่อสู เอ๋
โอ้โห พอเปิ้นแต่งตั๋วนะ จะไปแอ่วไหน
แอ่วตี้ไหนอะ สูก็อยู่แต่บ้านเนี่ยจ้า แต่งไปอันนะ เผื่อคนแถวนี้หันแล้วจะได้ใจ๋ขึ้นพ่อง
แหละ
สู เนี่ย เอามือกำกลางเนี่ย หยังอะ
กึ๊ดหยังอยู่
กึ๊ดอีหยัง กึ๊ดอีหยังน่ะ
กึ๊ดอะไรหาต้งหานาสู กั๋วน้ำท่วมเข้านะบ่าเดี่ยวเนี่ย
โอ้ย มันเป๋นภัยธรรมชาติ มันท่วมแล้วเดี๋ยวมันก็ตึงหายไปสู ไปนอนกั๋น
บ่ใค่หลับสู ข้าเป๋นห่วงนะ
ห่วงแล้วเนี่ย
เออ กี่โมงก็จ้างมัน เดี๋ยวเผลอๆ ข้าจะได้ไปใจ๋น้ำเนี่ย
โอ้ย บ่ต้องไป บ่ต้องไป น้ำนอง มันจะกั๋วนะ อันเดี๋ยว ห้องรอเน่อ ถ้าสูใค่หลับสูมาเลยเน่อ
เออ เออ หลับเมื่อวี่เมื่อวัน
สู สู อาบน้ำแล้วนะ
อาบน้ำนะ อ๋อ ข้าวแลงยังบ่ได้กิ๋น แต่ว่าอาบน้ำนะ
ต้องกิ๋นแล้วบอกข้าวแลงอะ
บ่าเดี่ยวเนี่ย เป๋นห่วงนาแล้วข้าก็เป๋นห่วงสวน กั๋วดอยมันหยูดมันปัง สวนเฮามันติดดอยหั้นแน่
โอ้ย จะไปห่วงมันนี่หนาแห ของมันจะโยดอยู่ไหนมันก็ขึ้นโยดสู อาบน้ำแล้วนะ
อาบละ
เข้าไปห้อง
แล้วบ่เข้าเตื้อ ข้าผ่อฟ้าผ่อฝนก็กั๋วน้ำท่วม
กึ๊ดนักสู ไปตัวเนาะ
ปะโธ่ ว้าว สีชมพู
งามสู
งามเว้ย งามเนอะ
ผ้านี่นะนิ่ม
โอ้ นิ่มๆ ขนาดเนาะ อื้อหือ
นิ่มขนาดเลย สู หันละกึ๊ดก่อ
กึ๊ด คิดหนักมาก
กึ๊ดหยังอ่ะสู
คิดว่า ข้าอดบ่ได้ละ ข้าจะต้องไปใจ๋สวน กั๋วน้ำท่วมนะ กั๋วว่าคันนามันจะปุจะปังสู ค่อยไปก่อนเด้อ
ว้าย แต่งตั๋วจั่วขนาดนี้ ยังบ่ใจ๋ขึ้นเตื้อกา นี่จะไปใจ๋ต้งใจ๋นา อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ผัว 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 ไอ้ผัวบ่ฮู้